หมู่บ้านมุสลิมที่ตั้งอยู่กลางน้ำของอ่าวพังงา วิถีชีวิตที่เรียบง่าย การพึ่งพาและอยู่ร่วมกับธรรมชาติ สู่ชุมชนต้นแบบที่ยั่งยืน การท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกใบนี้หันมาให้ความสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนท้องถิ่น เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ยังสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับชุมชนได้ในระยะยาวได้อีกด้วย ชุมชนบ้านสามช่องเหนือจังหวัดพังงา คือชุมชนที่ชนะการประกวดหมู่บ้านเข้มแข็ง และเป็นต้นแบบชุมชนโลคาร์บอนของกรมการท่องเที่ยว
ที่มาของท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านสามช่องเหนือนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับเราก็ได้ ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มนะครับเนื่องจากเกิดปัญหาในเรื่องของอาชีพรายได้ของพี่น้องในชุมชนบ้านสามช่องเหนือเราก็มองเห็นศักยภาพในพื้นที่ซึ่งมีทรัพยากร ทางธรรมชาตินะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์ทำให้เรามองเห็นจุดแข็งในด้านการท่องเที่ยวที่จะมาเชื่อมโยงกับชุมชนเอาท่องเที่ยวเข้ามาเป็นเกณฑ์หลักใช้พัฒนาในส่วนมิติต่างๆขับเคลื่อนไปด้วยกันยกระดับคุณภาพชีวิตสิ่งสำคัญชุมชนได้การมีส่วนร่วมและก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เราทำมา
กิจกรรมท่องเที่ยวที่นี่โดดเด่นด้วยความงดงามจากธรรมชาติ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้คนในชุมชน ร่วมกันออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวของชุมชน คิดรูปแบบกิจกรรม และชูจุดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็สนใจในเรื่องการแก้ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในวัสดุต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ตอบโจทย์นะครับและก็กิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านฐานเรียนรู้ต่างๆกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมกลุ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพรเหงือกปลาหมอน้ำผึ้งผสมมะนาวเรามีกลุ่มเรือจำลองจากกะลามะพร้าว เรามีกลุ่มขนม กลุ่มอาหารคาว กลุ่ม อนุรักษ์ป่าป่าชายเลน ทุกอย่าง เราเกิดขึ้นขับเคลื่อน จากการท่องเที่ยว ด้วยการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชน
นอกจากนี้ยังมีการนั่งเรือไปชมต้นปีปีสองต้น อายุเก่าแก่กว่า แปดสิบ ปี และอยู่เคียงข้างกันกลางแม่น้ำ เป็นต้นไม้ที่อยู่ใต้น้ำวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ก่อนจะโผล่พ้นน้ำในช่วงสายของวันใหม่ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ รวมไปถึงการไปเยือนถ้ำเพชรปะการัง เกาะหินปูนที่เป็นจุดชมวิวอ่าวพังงาได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งค้นพบและบุกเบิกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยคนในชุมชน
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวกิจกรรมท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับบ้านสามช่องเหนือของเรานะครับซึ่งเป็นกิจกรรม ท่องเที่ยว low carbon นะครับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับอยากให้ทุกคนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเข้ามาสัมผัสเส้นทางท่องเที่ยวเช่นนั่งเรือแคนูร่วมปล่อยปูสะแหมนะครับลอดอุโมงค์ป่าโกงกาง เรียนรู้ระบบนิเวศนะครับและก็ประโยชน์ ในพื้นที่พื้นป่าโกงกางเรามาศึกษาและก็มาร่วมอนุรักษ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับบ้านสามช่องเหนือของเรายินดีนะครับต้อนรับทุกท่านสู่ท่องเที่ยว low carbon ครับผม
เมื่อเทรนด์รักโลกไม่ได้เป็นเรื่องของเทรนด์อีกต่อไป การท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำ ทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการจะท่องเที่ยวแบบ เที่ยวด้วยช่วยโลก หันมาลองเที่ยวรูปแบบนี้ ดีต่อสิ่งแวดล้อม ดีต่อใจ ส่งเสริมชุมชน และการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ต้นแบบชุมชนโลคาร์บอน ชุมชนบ้านสามช่องเหนือ จังหวัดพังงา